สวัสดีค่ะ ก่อนที่จะมีพิธีเปิดงานก็คือพิธีนะคะ สวดมนต์เย็นนะคะ ในวันพรุ่งนี้ที่มณฑปนะคะ คือวันที่ 28 มกราคม 2568 นะคะ วันนี้ช่วงเช้านะเจ๊ก็ไปสังเกตการณ์แล้วก็ไปเก็บภาพมาฝากทุกท่านนะคะ เป็นการบวงสรวงนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ แล้วก็รวมถึงนะคะ เจ้ากรุงจีนนะ เป็นเรื่องเล่าตำนานนะ และเจ๊ก็จะพากนะคะพากคลิปไปพร้อมกับพิธีบวงสรวงนะที่จัดแบบสมถะเรียบง่ายสงบนะคะนำภาพทุกท่านได้รับชมไปชมกันเลยค่ะ บรรยากาศตอนนี้ก็อยู่ในช่วงจัดเตรียมของนะคะ ตอนนี้ก็ พระเจ้ากรุงจีนนะคะ ก็มาอยู่ด้านล่างนะที่จะต้องบวงสรวงแล้วนะคะ และน้าหมายก็จุดธูปนะบอกเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วนะคะ ตอนนี้นะภาพบรรยากาศลมแรงมากปีนี้ ลมแรงกว่าปีที่แล้วเยอะเลยนะคะ แล้วก็โอ้โหถือว่าตอนแรกเจ๊คิดว่าเห็นก็บ่นกันว่าลมแรงนะที่อีสานนะแต่ของเรายังเงียบอยู่นะปรากฏว่าเมื่อคืนนี้นะคะลมแรงมากเลยวันนี้นะคะโอ้โหสุดๆเลยนะคะ และนี่เป็นภาพบรรยากาศนะคะบางช่วงบางตอนของการ บวงสรวงนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขานะคะรวมถึงเจ้ากรุงจีนด้วยนะคะ แล้ว เทวรูปนะที่รูปเคารพนะที่อยู่ ด้านหน้าของโต๊ะบวงสรวงเนี่ยนะคะ ก็คืออันนี้เป็นมุมกล้องนะที่ทางขึ้นนะคะทางขึ้นกราบสักการะนะพระนอนนะคะหรือว่าปางสีหาสายาตริมหน้าผานะคะ ความยาว2.50 เมตรเดี๋ยวค่อยกล่าวนะในวาระต่อไปนะคะ แล้วก็ หมอนะหมอที่มาหมอเอี้ยงนะคะ ก็จะมาบวงสรวงนะคะ เจ้าป่าเจ้าเขานะคะ แล้วก็เจ้าพ่อกรุงจีนนะคะ มี เรื่องเล่าความเป็นมานะคะดังนี้นะคะ อันนี้เจ๊ไปถามผู้เฒ่าผู้แก่มานะคะ ว่าความเป็นมาเป็นยังไงนะคะ ในอดีตนะในอดีตเจ้ากรุงจีนเป็นพ่อค้าชาวจีนนะคะ ล่องเรือสำเภานะคะ มาที่จังหวัดลพบุรีนะคะ พอมาถึงจังหวัดลพบุรีก็เห็นนางพระจันทร์ค่ะ นางพระจันทร์เป็นผู้หญิงที่สวยงามมากนะ เป็นที่ถูกตาต้องใจของพ่อค้าชาวจีนท่านนี้ก็คือเจ้าพ่อกรุงจีนนะ เจ้าพ่อกรุงจีนจะไปขอนางพระจันทร์เป็นภรรยานะคะ จะไปสู่ขอปรากฏว่าเรื่องราวทราบถึงแฟนเก่านะคะของไม่ใช่แฟนเก่านะแฟนคนปัจจุบันของนางพระจันทร์นะคะ แล้วก็ ชายท่านนี้เป็นผู้ที่มีวิชาอาคมนะคะ ก็ไม่พอใจเจ้ากรุงจีนที่จะมาขอนางพระจันทร์นะคะ ก็เลยปลอมตัวนะคะ ใช้วิชาอาคมปลอมตัวเป็นจระเข้ตัวใหญ่เลยนะคะดำน้ำไปใต้ เรือสำเภาแล้วก็คว่ำนะหรือว่าล่มเรือสำเภานะคะ จนสำเร็จนะคะทำให้เจ้ากรุงจีนเสียชีวิตนะคะ แล้วก็จระเข้ก็เสียชีวิตด้วยนะคะ อันนี้ตามเรื่องเล่านะคะ กลายเป็นนะคะ วัดเขาจระเข้นะเป็นที่มาของวัดชื่อของวัดเขาจระเข้นะคะ ส่วน เรือสำเภาที่ล่มนะคะก็คือเขาตะเภานั่นเองนะคะและเขาตะเภานะถ้ามองในระยะไกลๆก็คล้ายๆท้องเรือสำเภาจริงๆนะเจ๊เคยสังเกตนะอันนี้เป็นเรื่องเล่านะคะแล้วก็นางพระจันทร์นะคะก็คือเขาวงพระจันทร์นั่นเองนะคะเป็นที่มาของเรื่องเล่านะของเขาสามลูกนะมีเขาวงพระจันทร์นะคะเขาตะเภาและเขาจระเข้นี้เป็น เรื่องเล่าคร่าวๆนะที่ฟังมาจากผู้เฒ่าผู้แก่นะสดๆเลยนะคะก่อนที่เจ๊จะพากคลิปนะคะก็ถามว่า เจ้ากุงจีนนี่คือใครนะคะอันนี้คือได้คำตอบมาแบบนี้นะคะนำมาเล่าสู่กันฟังค่ะเรื่องเล่านะคะเขาวงพระจันทร์เขาจระเข้และเขาตะเภาค่ะ